สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องงอแงนะครับผม พอดีเราได้วันนี้เราสุ่มได้เซียวเรือนเซียวมา วันแรกเลยนะเนี่ยวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดผมสุ่มได้ตอนตอนประมาณตีห้าครึ่ง เราก็เลยจะจัดทีมสามเทพของเราสามเทพ เอส พี ของเราไป แบบนี้เลยนะครับผม ไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดของผมนะครับ แต่ผมจะเอาไปลองดูในการตีกระดูกวิญญาณ เดี๋ยวเราตามไปดูกันตีกระดูกวิญญาณกันเลยดีกว่าไป
你
เอาละเราก็เข้ามากันแล้วนะ เลือกก่อนเลือกก่อนเลือกกระดูกวิญญาณก่อน เข้ามาแล้วมาสายโจมตีหนักนะไป แล้ว โอ้ยมันบินด้วยด้วยมีปีกบินอะ ทีนี้เดินไม่ได้เนี่ย ตัดขาทิ้งซะ ไปลองดู แบบช้าๆเลย เอาแค่หนึ่งพอ ลบนี้ออกไปเดี๋ยวเราค่อยมาดู
七宝增米。
此方乐土，由我守护。
雕虫小技，你的结局
ปั๊บ
早已注定。
เราดูน้องหกปีของเราก่อน
享受杀戮的盛宴。
聆听光明的恩典。
โอ้กลางเขตแดนเลย เอาเร่งความเร็วหน่อยแล้วกันไม่ว่าช้าเกิน อ่าเช็คนะโอ้อยู่ที่เจ็ด
七宝真言，必胜！
เฮ้ยเมื่อกี้ให้น้องไอ้นี่เราก็ดี
聆听海神的指引。
เอาตายวีน เออ เออ เดี๋ยวที่เจ็ดนะเดี๋ยวไปไปดูไหมไปดูไหม มา <coughs> ถ้าจะถามว่าทำไมตอนเนี้ย
七宝真言，必胜！
หกปีกผมตีเบาก็คือด้วยดาวนะครับผมดาว
此方乐由我守。
万古魂领域，你的结局
ดาวมันยังเป็นแค่สามดาว สามดาวเรื่อง
我已注定。
อย่างน้อยๆต้องสองดาวแดงนะครับผมถึงจะใช้เอฟเฟกต์วงแหวนห้าหมื่นปีได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เลยจะนมแหนมหน่อยหนึ่ง
以我圣剑，至此终结
บัตรกลางอาณาเขต
风暴。
อารามสงซ่อนมันไม่ใช
此方乐
่
由我守护。
บับ เฮ้ยโยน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 ให้ น้องหกปีกดิ ลงลงโยนโยนลูกโยนโยน ยังไม่ถึงเหรอ
流转吧，七宝光华。
นาน
聆听
สวยนะ cutscene สวยมากเลยอะ
光明的恩典。
แต่ว่าผมไม่ได้ตัดไว้ให้มันเต็มๆนะ ไว้เดี๋ยวไว้รอบหน้าดีกว่ามาทำให้เต็มๆดู ไปปรับครับ damage น่าจะได้ไม่เยอะนะครับผมเพราะ damage ที่เกิดจาก skill มู มันเบา ตอนนี้ damage ที่น่าจะได้ก็คือได้จากถังเฉิน
汇聚于我，蓝银海潮。
以我圣剑，至此终结。
ผมขอทำโพไซซีให้ได้สองดาวแดงก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำหนองหกปีกต่อ ตอนนี้โพไซซีเหลืออีกไม่เท่าไหร่แล้วสองดาวแดงแล้ว
四方乐土，由我守护。
ขอแวบมาดูหน่อย สิบแปดจะได้อยู่ไม่เป็นไร
七宝，聪明。
无尽风暴。
แล้วถ้าทางเชิญมันกลางเขตแดนแล้ววะ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวทางเชิญมันทางเชิญผมแค่ไอ้เก็บ
雕虫小技。
stack ได้มันก็กลางกลางเขตแดนแหละ หรือมันจะไม่กลาง
聆听海神的指引。
เอามันทางเชิญกลางไปแล้วเหรอ
享受杀戮的盛宴。
聆听光明的恩典。
สรุปมองดูว่าทางเชิญต้องเปลี่ยนวงแหวนที่สี่นะชงคงจะไม่ต้องกลางเขตแดนคงจะใช้เป็นอย่างอื่น
咆哮吧！
流转吧，七宝光华。
蓝银邪魔镜之灭，享受杀戮的盛宴。
ได้เนี่ย ผัดกันกลางเขตแดนเนาะ
聆听海神的指引。
อืม
汇聚于我，蓝银海潮。
七宝真言，必胜。
以我圣剑，至此终结。
โอเค เป็นอันวันเป็นอันว่าแค่นี้นะครับ เอามาโชว์เฉยๆ แค่อยากจะโชว์เฉยๆว่าผมมีสามตัวเข้าใจเอามาขิงเฉยๆ <laughs> ขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่ยังไม่ได้อะ ไปแหละ บาย